สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก้อยสิพามาปลูกอันต้นไผ่กวนอิม เขาเอิ้นไผ่กวนอิมแม่นบ่อยู่นี่เขาเอิ้น Lucky Bamboo เนาะจ้านี่ไผ่กวนอิมเนาะจ้าอันนี้ก้อยก็อันนี้เป็นอันซื้อมาเนาะจ้าก้อยซื้อมาแล้วอันมาแยกออกก้อยก็เด็ดตามันนั่นมันสิมีอันต้นหนึ่งมันสิมีสองตาเนาะจ้ะเดี๋ยวสิไปหาอันใดมันมีสองง่านี่อันนี้มันบ่มีสองง่าอันนี้เนาะจ้ะปกติซื้อมาแล้วมันสิมีสองตาหม้องนี้กับหม้องนี้เนาะจ้ะนี่ก้อยก็เด็ดออกอันหนึ่งเนาะจ้ะเด็ดออกอันหนึ่งแล้วก็เอามาเสียบไว้เอามาเสียบใส่แจกันไว้เนาะจ้ะใส่ใส่น้ำไว้ให้มันแตกรากให้มันแตกรากแล้วทีนี้ก้อยก็สิพามาปลูกนี่จ้ะอันที่ก้อยเด็ดออกมาเสียบไว้มันก็แตกรากเบิดแล้วเบิ่งก้อยก็เลยสิพามาปลูกไผ่กวนอิมเนาะจ้ะมื้อนี้ปลูกไว้เฮ็ดหยังว่าติจ้ะปลูกไว้ขายพี่น้องเอ้ยนี่ซื้อมาแม่นบ่จ้ะนี่อันนี้ก้อยก็ขายต้นสามบาทเนาะจ้ะนี่ต้นสามบาทสามเหรียญสามเหรียญละเก้าสิบบาทบ้านเราเนาะพวกนี้ก้อยอั่นเสียบไว้แต่ปีกายนี่พวกนี้ต้นใหญ่แรงแล้วนี่ก้อยบ่ได้เอาลงดินจักเทื่อมื้อนี้สิเลยสิพามาเอาคันเอาลงดินมันสิต้นใหญ่ไวเนาะจ้ะมันสิมันสิยาวไวสิใหญ่ไวนั่นนะจ้ะก้อยก็เลยสิเอามันลงดินมื้อนี้เดี๋ยวก้อยสิพามาเบิ่งว่าก้อยเอาปลูกลงดินจั่งใดเนาะจ้ะตอนแรกก็กระถางเนาะจ้ะกระถางกระถางอันนี้บ่มีรูเด้อจ้ะนี่กระถางบ่มีรูเนาะกระถางบ่มีรูเพราะว่าอันกวนอิมมันไผ่กวนอิมมันมักน้ำเนาะมันบ่มันมักเป็นแบบแฉะๆน้ำๆมันบ่มักแห้งๆก็คือแบบก็สังเกตเบิ่งว่าเราเอาใส่แจกันน้ำนี่เนาะจ้ะมันก็มันงามเนาะเพราะฉะนั้นก้อยก็เลยคิดว่ากระถางมันน่าสิต้องบ่มีรูแล้วก็เอาใส่น้ำให้มันแบบชุ่มๆมันนะจ้ะมันจั่งสิใหญ่ไว <laughs> คิดว่านั่นนะ <laughs> ก็เลยสิมาปลูกไปจ้ะเราไปปลูกกันเลยจ้ะมาจ้ะพี่น้องอันนี้ก้อยก็ใส่ดินแล้วแต่บ่ทันได้ใส่น้ำให้มันเปียกแรงนะจะใส่พอชุ่มๆแล้วก็สิเอาอันนี้ลงปลูกเลยเบิ่งโอ้ยเบิ่งแหน่จ้ะพุ่นน่ะรากมันออกมาแล้วก็สิเอามันเสียบไว้นำกันนี่ล่ะเดี๋ยวจั่งให้มันใหญ่ๆยาวๆก่อนจั่งสิแยกนะจ้ะมื้อนี้อากาศก็ดีๆจ้ะบ่ร้อนบ่หนาวกำลังเย็นๆมื้อวานนี่หนาวแรงจนบ่อยากออกมาฮอดสวนพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่จ้ะพุ่นน่ะต้นบักยาวหนึ่งจักหน่อยสิเอาไปขายแล้ว <laughs> ปลูกมันลงไปค่ะเอาใส่แก้วไว้เป็นปีแล้วมันก็บ่ใหญ่จักเทื่อเบิ่งแหน่จ้ะฮะก้อยก็สิปลูกมันวนๆไว้นี่ล่ะ ชีวิตเนาะจ้ะ เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ด สามีเลาอะอยากเกษียณ อยากเกษียณ อยากเกษียณอายุราชการก่อนวัยอันควรล่ะ <laughs> เลาอยากสิ retire เลาอยากสิเกษียณไวไวเนาะจ้ะ เฮ็ดงานมาเมื่อยแล้วว่าซั้น อีกสิบปีก็อยากเกษียณไปอยู่เมืองไทยแล้ว เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ด พอได้ช่วยเหลือกัน ยังว่า ก้อยก็สิปลูกต้นไม้ดอกไม้ขายนี่ล่ะ งานก้อยก็เฮ็ด เฮ็ดงานคือกันกับร้านเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรานั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้วันหยุดก็มาปลูกดอกไม้ขายเนาะจ้ะ ลูกค้าก็พอมีอยู่ ได้มื้อละห้าละสิบก็ช่างมัน อยู่ดีกว่าอยู่ซื่อซื่อยังว่า คันอยู่ซื่อซื่อแล้วมัน คันอยู่ซื่อซื่อแล้วมันใช้เงินเนาะจ้ะ <laughs> คัน คันชีวิตคนเรามีอยู่สองอย่างว่าซั้นสามีว่า ถ้าบ่หาเงินก็คือใช้เงินว่าซั้น มันก็แม่นคือเลาว่านั่นล่ะจ้ะ ว่าคัน คันว่างว่างอยู่โดนโดนก็หาตั้งแต่เรื่องสิไปซื้อไปหา คิดหาแนวกิน คิดหาแนวกิน พอแต่คิดได้ก็ไปซื้อเนาะจ้ะ อยากกินนั่นอยากกินนี่เด้ เพิ่นว่า ซื้ออาหารไทยอยู่นี่มันแฮ่งแพงเนาะ นั่นเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะนี่ เอ้า รดน้ำให้มันชุ่มชุ่มเดี๋ยวอีก เดี๋ยวก้อยสิพามาเบิ่งอีกจักสองสามเดือนเนาะ ว่ามันสิงามหรือบ่งาม เสร็จแล้วจ้า อันนี้คันมันแตกหน่อมาอีกก็ดึงออกอีกเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวนี้จ้ะเห็นบ่ คันมันเป็นต้นจั่งซี้เนาะจ้ะ เราซื้อมาแล้วมันสิมีหน่อมาจั่งซี้ มันแตกขึ้นมาอีกก็เด็ดอีกจ้ะนี่ เด็ดให้มัน เด็ดให้มัน นี่นี่เบิ่งต้นนี้เบิ่งต้นนี้นี่จ้ะ เบิ่งต้นนี้ อันนี้มันก็กำลังแตก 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 คันมันแตกขึ้นมาอีกก้อยก็สิเด็ดมันออกอีก อันนี้คือหลายหน่อแท้ ปลูกขายเนาะพี่น้องเนาะ สองบาทสามบาทก็แล้วแต่คือว่านั่นล่ะ เอ้า ส่ำนี้ล่ะจ้า ปลูกไผ่กวน มาปลูกไผ่กวนอิมบ่ต้องเว้าหลาย <laughs> ปลูกแล้วแล้วก็แล้วนะจ้ะนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพามาเบิ่งว่ามันสิงามบ่งามจั่งใดเนาะจ้ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า <laughs>